ล่าสุดวันนี้ศาลพิพากษาจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปีนะครับแต่อนุญาตให้ประกันตัวตีหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทด้านแม่ของน้องชมพู่ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาพร้อมบอกว่ารอคอยความเป็นธรรมมานานไปฟังครับ
ใจของแม่ก็คือ อยากรู้ว่า มีคนทำให้น้องตายเขาคือใครเราอยากรู้ตรงนี้ แล้วพอได้รู้ผลตรงนี้แล้ว ก็ถือว่าพอใจค่ะแม้ว่าศาลจะตัดสินออกมาไม่ตรงกับ คำฟ้องของท่านอัยการข้อหาที่ท่านอัยการฟ้องก็ตาม คดีนี้มีคนร้ายเท่านี้เราก็พอใจอยู่ค่ะ
เป็นความรู้สึกของนางสาวสาวิตรีวงศ์ศรีชาหรือแม่ของน้องชมพู่ที่ยอมรับว่าพอศาลตัดสินลงโทษจำเลยแล้วรู้สึกตื้นตันตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปคดี ส่วนเรื่องของความยุติธรรมก็ต้องขอขอบคุณศาลมุกดาหารกระบวนการยุติธรรมขอบคุณตำรวจเพื่อนๆชาวบ้านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดจริงๆแล้วความตั้งใจของแม่เนี่ยคืออยากรู้ว่าคนที่ทำให้น้องตายคือใครกันแน่
ค่ะ
เราอยากรู้ตรงนี้แม่บอกอย่างนี้นะครับแล้วพอคุณแม่บอกพอรู้ผลแล้วก็ถือว่าพอใจ นอกจากนี้ยังต้องขอบคุณพ่อแบมมากๆที่ช่วยยืนยันข้อเท็จจริงเนื่องจาก ไม่เคยเป็นพยานที่ต้องให้เงินเลยแล้วไม่เคยกลับคำให้การด้วยโดยที่ไม่ได้ร้องขอถือว่าพ่อแบมเนี่ยคุณพ่อแบมเนี่ยเป็นพยานที่สำคัญมากๆทำให้คดีมาจนถึงทุกวันนี้ได้ คุณแม่น้องชมพู่บอกรู้สึกตื้นตันในสิ่งที่ชาวบ้านทำให้เด็กคนคนหนึ่ง น้องตายโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นถ้าเกิดไม่มีพยานเห็นก็ไม่รู้ว่าคดีนี้เนี่ยจะสามารถจับคนร้ายได้ไหม ขณะที่พ่อแบมบอกว่าต้องขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมกับน้องชมพู่ในครั้งนี้โดยพ่อแบมอ้างด้วยว่าที่ต้องออกมาพูดความจริงเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับตัวเองเพราะว่าเขาเคยจะเข้ามาทำร้ายเราแต่ดีที่มีคนอื่นอยู่ด้วยซึ่งเราก็บอกตำรวจไปว่าเจออะไรมาบ้างพบพิรุธอะไรบ้างรวมถึงที่เขาเนี่ยมาขอให้ตนช่วยเปลี่ยนเวลาที่เจอกับเขาด้วย ก็กลัวนะครับว่าถ้าเกิดลุงพลได้รับการประกันตัวออกมา ก็อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับตัวเองขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เขาก็มีท่าทีที่เข้ามาคุกคามครับ
ทีนี้พอศาลได้พิพากษาจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปีเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้ความคิดความเห็นความรู้สึกของบรรดาแฟนคลับของลุงพลนะคะเพราะว่าก็มีเยอะพอสมควร
ครับ
เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยบางส่วนยังคงยืนยันว่าจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจลุงพลต่อไปเพราะว่ายังรักแล้วก็เป็นห่วงลุงพลค่ะแล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะถูกศาลสั่งลงโทษยังไงความเป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นค่ะเขาบอกว่าเขายังคงให้กำลังใจลุงพลเหมือนเดิมนี่
อืม
เอฟ ซี ว่าแบบนี้นะคะ
ครับ
ทางด้านศาลมุกดาหารตัดสินจำคุกลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ยี่สิบ ปีฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก สิบ ปี และพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาปราศจากเหตุอันควรจำคุกอีก สิบ ปีรวมสองข้อหาคือ ยี่สิบ ปีส่วนป้าแตนค่ะนางสาวสมพรหลาโพ ป้าแตนนั้นศาลยกฟ้องนะคะล่าสุดศาลมุกดาหารให้ลุงพลประกันตัววงเงิน ห้าแสน บาทค่ะ
ครับ